เน็ตบนมือถือระบบ iOS ช้า ทั้งที่ใช้ความเร็วแพ็กเกจที่สูงแล้ว มีวิธีแก้ไขง่ายๆ มาแนะนำครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป Safari นะครับ เสร็จแล้วพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ http colon นะครับ แล้วก็นี่นะฮะ slash นะครับ แล้วก็ simc .me slash นะครับ แล้วก็ s1 address นี้นะครับ จะเป็นที่อยู่นำเราไปสู่การติดตั้งตัว APN นะครับสำเร็จรูปนะครับ ที่เขามีการปรับปรุงเรื่องประสิทธิภาพของการใช้อินเทอร์เน็ตมือถือมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีส่วนช่วยทำให้เน็ตมือถือบนระบบ iOS ของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ใครพบปัญหาเน็ตมือถือช้านะครับ อยากให้ลองใช้วิธีนี้แก้ดูนะครับ เสร็จแล้วเรากดปุ่ม Go นะครับเขาจะเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้เรากดที่อนุญาตนะครับ ดาวน์โหลดโปรไฟล์แล้วนะครับ โปรไฟล์ของเราเนี่ยจะไปอยู่ในการตั้งค่านะครับ เราแตะที่การตั้งค่าในระบบ iOS นะครับสังเกตใต้โปรไฟล์ของเรานะครับ จะมีแถบที่เขียนว่าดาวน์โหลดโปรไฟล์แล้วนะครับ เรากดแตะเข้ามานะครับ จะขึ้น SBAPN for Unlocked iPhone เวอร์ชัน2.0 นะครับ ให้เรากดที่ติดตั้งมุมบนขวานะครับ จะเป็นการติดตั้งตัวAPN สำเร็จรูปไปนะครับ ตรงนี้ต้องใส่รหัส Unlock หน้าจอไปนะครับ แล้วก็ยืนยันการติดตั้งอีกทีมุมบนขวานะครับ กดติดตั้งนะครับ เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย รอสักพักหนึ่งจะสังเกตนะครับ สัญญาณบนมุมบนขวาของตัวระบบ iOS เนี่ยมันจะหายไปช่วงหนึ่งนะครับ เพราะมันกำลังทำการ refresh นะครับ เพื่อไปจับสัญญาณใหม่นะครับ ที่ดีขึ้นนะครับ ก็เพราะสัญญาณมันเต็มแล้วเนี่ย เพื่อนๆสามารถทดลองใช้งานเน็ตดูได้เลยนะครับ แล้วดีขึ้นยังไงหรือว่าเหมือนเดิมหรือแย่ลงก็ลองคอมเมนต์แนะนำผมมาได้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย ถ้าเพื่อนๆอยากกลับไปใช้ระบบแบบเดิมก่อนที่จะติดตั้งตัวโปรไฟล์ APN สำเร็จรูปตรงนี้นะครับ ก็วิธีนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เข้ามาที่ทั่วไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ บริเวณด้านล่างนะครับ ใต้คำสั่ง VPN นะครับ จะมีคำสั่งโปรไฟล์อยู่นะครับ แตะเข้ามานะครับที่โปรไฟล์ตรงนี้เราก็จะเจอโปรไฟล์ที่เราเพิ่งติดตั้งไปนะ SB VPN นะแล้วกดแตะเข้ามานะครับ แล้วเลือกบรรทัดล่างสุดที่เป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับ เอาโปรไฟล์ออกนะครับ กดนะครับ แล้วก็ใส่รหัส Unlock หน้าจอ iOS นะครับ กดยืนยันการเอาออกอีกครั้งนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าโปรไฟล์ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ตัวระบบ iOS ของเราจะกลับไปใช้การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ เน็ตก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องรีสตาร์ท iOS นะฮะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการแก้ปัญหา อินเทอร์เน็ตมือถือช้าบน iOS นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ